อ่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cindry เก้าเก้าเก้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ หายหน้าหายตาไปนานเลยนะคะสำหรับช่องนี้ <laughs> นึกว่าเลิกทำช่องแล้วละสิ เปล่าค่ะก็ยังอยู่ดีแต่ว่าตอนนี้ซินดี้ได้รับปัญหาจากการเข้าประกวดกิจกรรมของ Mobile Legends ค่ะทุกคน ขออนุญาตเปิด gameplay เป็น background แล้วก็มานั่งฟังซินดี้เล่าเมาท์มอยกันนะคะทุกคน เรื่องของเรื่องนะมันมีอยู่ว่าเมื่อประมาณวันที่ ยี่สิบ กว่าๆของเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ทางเพจ Official ของ Mobile Legends เนี่ยเขาได้มีกิจกรรมจัดทำคลิปเพื่อชิงเงินรางวัล ตอนแรกที่ฉันเข้าไปเห็นเนี่ยนะ ก็แบบว่าอุ๊ยเงินรางวัลมันเยอะมากๆ นี่ทาง Mobile Legends เนี่ยเขาทุ่มทุนสร้างการตลาดของครีเอเตอร์ไทยขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย ก่อนอื่นขอออกตัวไว้ก่อนเลยว่าซินดี้เนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใดๆเลยเกี่ยวกับ Mobile Legends ไม่ว่าจะเป็น เค โอ แอล ทีมงาน Ambassador วงในซินดี้ก็เป็นเพียง video creator เสรีที่ไม่มีสังกัดอยากเล่นเกมอะไรก็เล่นอยากทำคอนเทนต์อะไรก็ทำ แล้วถ้าเพื่อนๆที่ติดตามช่องซินดี้จริงๆเนี่ยจะรู้ว่าซินดี้เล่น Mobile Legends ตั้งแต่กลางปีที่แล้วแล้วนะคะทุกคนไม่ใช่แบบว่าเอ้ยเพิ่งจะมาย้ายมาทำตอนที่เขามีกระแสกันโครมครามเมื่อเดือนสองเดือนที่แล้ว no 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 ฉันทำมาตั้งแต่กลางปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วลงคลิปมาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะอ่ะแนะนำตัวพอสังเขปแล้วนะ ทีเนี้ยเมื่อซินดี้ได้เห็นกิจกรรมนั้นน่ะก็เลยว่าจะลองลงขำๆเพราะว่าก็คงสู้พวกพี่ๆครีเอเตอร์เบอร์ใหญ่ๆที่เขามีฐานแฟนฐานคนดูเยอะอะไรแบบเนี้ยเราคงไปชิงที่หนึ่งอะไรแบบนั้นไม่ได้หรอกนะและอันดับท้ายๆเนี่ยได้เพชรไงเออได้เพชรก็ยังดีนะ แบบว่าตอนนั้นเพิ่งลงคลิปกด skin อมรไงเออแล้วก็ในคลิปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตรงกับเงื่อนไขการทำคลิปที่ทางกิจกรรมเนี่ยได้จัดไว้ ก็เลยส่งไปลิงก์หนึ่งแบบขำๆ เวลาก็ผ่านไปจนถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกาเพื่อนๆในกลุ่ม member ของซินดี้เนี่ยก็คาบข่าวมาบอกว่าเฮ้ยซินดี้ได้ที่ห้านะเว้ยตอนนั้นฉันก็ตกใจเลยแบบว่าฮะฉันส่งไปคลิปเดียวได้อยู่ที่ห้าเลยเหรอตอนนั้นบอกตามตรงว่าไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเหมือนกันแต่ว่าจากที่บอกว่าจะส่งคลิปขำๆอ่ะเฮ้ยไม่ขำแล้วว่ะเอาจริงเลยได้ไหมอ่ะตอนนั้นน่ะฉันก็ต้องย้อนกลับไปดูอีกครั้งนึงเลยค่ะว่าเฮ้ยที่ห้าได้เงินรางวัลเท่าไหร่อ่ะแล้วก็ต้องอึ้งมากกว่าเมื่อฮะได้ หนึ่งพัน ดอลลาร์เลยเหรอแก หนึ่งพัน ดอลลาร์คูณสามสิบสองก็ประมาณ สามหมื่นสองพัน บาทแค่นั้นล่ะค่ะซินดี้เนี่ยตาลุกวาวเลยแบบว่าแกฉันจะต้องเอาเงินนี้มาให้ได้แต่แต่แต่มันก็ยังไม่ได้จบอยู่เพียงเท่านี้ไงเมื่อณวันนั้นเนี่ยมันเป็นแค่ครึ่งทางเองค่ะกิจกรรมนี้จะปิดรับผลงานถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนนั่นหมายความว่ายังเหลือเวลาอีกเก้าวันที่ซินดี้เนี่ยจะส่งคลิปเข้าประกวดเพราะถ้าเราไม่ลงคลิปต่อเนี่ยมีหวังโดนปาดตกที่ห้าแน่นอนค่ะแต่แต่แต่ว่าในเช้าของวันที่สองอ่ะซินดี้มีบินไปที่เชียงใหม่ค่ะซึ่งเป็นทริปเที่ยวพักผ่อนประจำปีของซินดี้เลยก็แบบว่าใครที่ติดตามซินดี้เนี่ยจะรู้ว่าซินดี้อยู่บ้านแทบทุกวันเลยค่ะอยู่บ้านตัดคลิป stream ชีวิตมีอยู่เท่านี้เลยแทบไม่ได้ไปใช้ชีวิตเที่ยวเล่นต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรเลยค่ะหนึ่งปีหนึ่งครั้งแล้วจองโรงแรมไว้ทั้งหมดหกคืนอยู่ที่นั่นตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่แปดเอาแล้วไงล่ะถ้าจะรอกลับกรุงเทพมาทำคลิปส่งอ่ะไม่ทันแแน่ๆซินดี้ก็เลยตัดสินใจหอบงานไปทำที่เชียงใหม่เลยค่ะ แล้วซินดี้ก็ใช้ชีวิตอยู่แต่ในโรงแรม ตื่นมาเล่นหาฟุตตัดคลิปวนอยู่อย่างนี้ อยู่ที่โรงแรมเต็มๆสี่วันเลยค่ะ บางวันนอนแค่ห้าชั่วโมงตื่นมาตัดคลิปใหม่อีกแล้ว บอกเลยว่าซินดี้ทุ่มเทกับกิจกรรมนี้มากจริงๆค่ะ แต่ทว่าในระหว่างเส้นทางเนี่ยมันก็เกิดปัญหา ปัญหานั้นคืออะไรไปรับชมกันหลังโฆษณาค่ะ Richman Shop No หนึ่งเรื่องการเติมเกม ร้านค้าชั้นนำที่รับเติมเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกม Mobile Legends Bang Bang ทั้งถูกและคุ้มให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรีหนึ่งแถมหนึ่งและยังได้สะสมส่วนลดสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และยังมีช่องทางการเติมที่หลากหลาย ใหม่ช่องทางการเติมผ่าน S Pay Later ที่นี่ที่เดียว ต้องร้าน Richman Shop เท่านั้น กลับมาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับเส้นทางการแข่งขันเข้าประกวดชิงเงินรางวัลจากกิจกรรม Mobile Legends และปัญหาช็อตที่หนึ่งเนี่ยก็เกิดขึ้นเมื่อซินดี้ทยอยส่งคลิปไปด้วยการส่งลิงก์ผลงานเนี่ยไปยืนยันเพิ่มไปสี่คลิป แต่ว่าฉันเพิ่งมาอ่านกฎอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าเขาบอกว่าส่งได้สูงสุดเพียงสิบคลิปเท่านั้น เอ้าแล้วตอนแรกฉันก็เข้าใจว่าจะส่งกี่คลิปก็ได้เพื่อรวบรวมยอดวิวให้ได้เยอะมากที่สุด แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยค่ะ ชิบหายและและไอ้สี่คลิปที่เพิ่งส่งไปเนี่ยยอดวิวยังต่ำเตี้ยเรียดินอยู่เลยอะแล้วฉันมีโอกาสส่งอีกแค่ห้าคลิปใน YouTube เท่านั้นน่ะโอ้ยแบบนี้อะเราควรที่จะลงคลิปไปเยอะๆก่อนแล้วค่อยไปเลือกว่าคลิปไหนยอดวิวเยอะสุดแล้วก็ค่อยเอาคลิปนั้นน่ะไปส่งเข้าประกวดไม่ดีกว่าหรอสวยแล้วหนูสวยแล้วหนูทำยังไงดีก็เลยตัดสินใจทำคลิปไฮไลท์เนี่ยไปลงในคลิป Short เพื่อดึงจากคนในคลิป Short มาดูในคลิปเต็มที่ส่งเข้าประกวดไปอีกทีแล้วในขณะเดียวกันซินดี้ก็ทำคลิปใหญ่ไปด้วยเอาง่ายๆว่าตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าจะตัดคลิปจนเป็นบ้าได้เลยละค่ะแต่ว่าตอนนั้นอะนะคลิปไฮไลท์อะมันเยอะมากๆเลยฉันก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นก็เอาไปลงใน TikTok ด้วยเลยดีกว่าแต่ตอนนั้นน่ะไม่ได้คาดคิดว่าจะชนะในการแข่ง TikTok นะเพราะว่าคนอื่นเนี่ยยอดวิวเขาไปเป็นหลักแสนกันหมดแล้วแล้วซินดี้ยังไม่ได้ลงสักคลิปเลยอ่ะจะไปสู้คนอื่นเขาทันไหมแต่ว่ามันก็ลงไปไม่เสียหายหรอกเนาะถือว่าเป็นการระบายคลิปไปด้วยก็เลยเอาคลิปไปลงใน TikTok เยอะมากๆเลยละค่ะแล้วก็เลือกที่จะลงวันเดียวกันหมดเลยด้วยแบบว่าลงทุกๆครึ่งชั่วโมงเลยอ่ะเออจะ feed ก็ feed ไม่ feed ก็ไม่เป็นไรแล้วมันก็เป็นอย่างที่ซินดี้คาดคิดนั่นแหละค่ะใช่ลงไปวันแรกเนี่ยยอดวิวหลักพันทุกคลิปแต่ก็เออน่าไม่เป็นไรหรอก Mindset Creator ของเราในเดือนนี้คือลงลงแม่งไปเถอะแต่ใครจะไปรู้วะเพื่อนๆผ่านมาอีกสองวันยอดวิวที่มันเคยหลักพันมันกลับมาเด้งเป็นแสนให้แบบเนี้ยบอกตามตรงว่าตอนนั้นขนลุกมากมานับยอดวิวรวมกันอ่ะเฮ้ยน่าจะแตะสามล้านวิวได้เลยนะตอนนั้นน่ะก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าผู้เข้าแข่งขันคนอื่นในแพลตฟอร์ม TikTok อ่ะเขายอดวิวกันกี่ล้านแล้วแต่ว่านี่ก็จะขอเทหมดหน้าตักเลยค่ะเป็นไงก็เป็นกันจากนั้นซินดี้ก็คัดยอดวิวที่เยอะที่สุดเนี่ยส่งลิงก์เข้าไปให้ทางทีมงานตรวจสอบยืนยันซึ่งทีมงานก็ตรวจสอบแล้วคลิปผ่านทุกคลิปแล้วก็ประกาศออกมาว่าซินดี้เนี่ยชนะได้อันดับที่หนึ่งใน TikTok ค่ะแล้วก็อันดับที่สามในแพลตฟอร์ม YouTube แล้วเงินรางวัลทั้งสองแพลตฟอร์มรวมกันที่ซินดี้ได้รับเนี่ยจะอยู่ที่ สอง พันเจ็ดร้อย ยู เอส ดี ตอนนั้นน่ะบอกเลยว่า happy ดีใจมากๆเลยค่ะ แบบว่าเออความพยายามของเรา มันไม่เคยทรยศเราจริงๆนะ ยอมวัดใจอยู่โรงแรมตัดคลิปเลยค่ะ จะเที่ยวเมื่อไหร่ก็ได้ป้าแต่ว่าอันเนี้ยต้องมาก่อน แต่ฝันของซินดี้ก็ต้องสะดุดครั้งที่หนึ่งเมื่อณวันที่ ยี่สิบเอ็ด ทางตัวเกมมีการส่งข้อความมา ว่าคุณมียอดเงินรอการโอนอยู่นะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ฮะ สองพันสี่ร้อย แล้วยอดมันตกหายไปไหนถึง สามร้อย เหรียญเลยล่ะ สามร้อย เหรียญก็ตีเป็นเงินเกือบ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะทุกคน คือมันเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับซินดี้อะเอาแล้วงี้ทำไงดีอะฉันจะทักไปถามทีมงานดีไหมอะแล้วเขาจะหาว่าฉันเรื่องมากหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดคุยไปคุยมาเขาไม่ชอบฉันเขาริดรางวัลไปทั้งหมดล่ะ ฉันจะทำไงดี แต่อีกใจหนึ่งของฉันก็ตะโกนกลับมาว่าเฮ้ยเราก็ต้องรักษาสิทธิ์ของเราสิ อุตส่าห์ประกาศหน้าเพจไปแล้วว่าเราได้รับรางวัล สองพันเจ็ดร้อย ยู เอส ดี แต่พอเอาเข้าจริงได้ สองพันสี่ร้อย อ่ะ มันก็แอบจบแปลกๆไปไหมใช่ไหมซินดี้ก็เลยไปหาวิธีติดต่อทีมงานมาค่ะ ก็คือติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าในคืนวันศุกร์แล้วเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เนี่ยทีมงานก็ตอบกลับมา บอกว่าขอหน้า TikTok YouTube แล้วก็ลิงก์ทั้งหมดที่เราส่งเข้าประกวดไปหน่อยอ่ะซินดี้ก็ส่งไป แล้วรอวันอาทิตย์ไม่มีใครติดต่อกลับมา ซึ่งคิดว่าน่าจะหยุดทำการละค่ะ และใช่วันจันทร์ทีมงานติดต่อกลับมาทำให้ซินดี้เนี่ยอึ้งมากๆ เขาบอกว่าทางเรายืนยันว่าคุณได้ที่สองของทั้งสองแพลตฟอร์ม อันดับจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นประจำ กรุณา refresh เอ๊ะ ไม่ได้สิ เพราะว่าคุณประกาศเองว่าอันดับจะไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้หลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด และเมื่อซินดี้ refresh ดูเนี่ยก็ยังอยู่อันดับที่หนึ่งใน TikTok เลยค่ะ แล้วไงซินดี้ได้ไปอยู่ที่สองใน YouTube ด้วยล่ะ ซินดี้ได้ที่สามไม่ใช่หรือไง เหมือนว่าจะงงงๆกงๆมากๆนะคะ ซินดี้ก็เลยโพสต์ลงเพจค่ะ เพื่อเป็นการอัปเดตเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วย แต่ว่าในขณะหนึ่งซินดี้ก็ติดต่อหาทีมงานช่องทางเดิมเลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น จากนั้นผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงยอดเงินก็ถูกปรับมาเป็น สองพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ แล้วก็มีทีมงาน Mobile Legends มาตอบโพสต์ซินดี้ถึงที่เลย ซึ่งตกใจมาก ซึ่งทุกคนในที่นี้เป็นพยานให้ซินดี้ด้วยนะว่าเนี่ยทีมงานก็บอกว่าซินดี้ได้รับ สองพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์จริงๆอ่ะก็ดูเหมือนจะจบแบบ happy ending ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม เดี๋ยวรอให้ตัวยอดเงินเนี่ยมันโอนเข้าบัญชี PayPal มา แต่ว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มันขึ้นข้อความแบบนี้ค่ะว่าชำระเงินล้มเหลว และไม่ใช่ซินดี้ที่พบเจอกับปัญหานี้นะคะ มีครีเอเตอร์หลายๆคนมากๆเลยที่เจอแบบนี้เหมือนกัน แต่ทางซินดี้ยังเชื่อมั่นในตัวเกมและทีมงาน Mobile Legends อยู่นะคะว่าซินดี้จะได้รับความเป็นธรรมและความถูกต้อง ตอนนี้ได้มีการแจ้งเรื่องไปอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ทีมงานเนี่ยทำการตรวจสอบก็รอ feedback อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อนๆคะคิดว่าซินดี้จะได้รับเงินนี้จริง ๆ หรือไม่ แต่ว่าซินดี้ไปเห็นครีเอเตอร์คนหนึ่งเขาได้รับเงินแล้วจริงๆนะ แสดงว่ามันก็ยังมีความหวังอยู่ใช่ไหมล่ะเนี่ย คนเราอยู่ได้เพราะความหวังอยู่ได้เพราะความฝันนะคะ ในฐานะครีเอเตอร์คนหนึ่งนะคะ อยากจะแนะนำการทำงานของทางทีมงานนะว่าควรจะมีทีมงานรองรับการแก้ไขปัญหาแคมเปญนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ เพราะว่ามีครีเอเตอร์หลาย ๆ คนมากที่ประสบปัญหาเนี่ยแล้วก็ทักมาทั้งหน้าเพจและหลังไมค์ว่ากรอกข้อมูลยังไงทำยังไงอะไรแบบเนี้ยซึ่งซินดี้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าทำถูกหรือเปล่าก็เลยไม่กล้าแนะนำนะคะ และสภาพเพจของซินดี้ตอนนี้เหมือนศูนย์บรรเทาทุกข์ครีเอเตอร์ไปแล้วละค่ะ เพราะว่ามีแต่คนร้องทุกข์มาเต็มเลย ตัวซินดี้เองก็ได้รับปัญหานี้เช่นกันค่ะ แต่ว่าคิดว่าทุกปัญหามีทางออกนะคะ และโดยส่วนตัวซินดี้รู้สึกว่า Mobile Legends เนี่ยกำลังจะบูมในประเทศไทยเลยค่ะ ถ้าผ่านปัญหานี้ไปได้เนี่ยเชื่อเลยว่ามีครีเอเตอร์จากเกมนั้นเกมนี้เนี่ยแห่กันมาทำคอนเทนต์แน่นอนค่ะ เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยมีครีเอเตอร์เพื่อนๆจากเกมอื่นเนี่ยทักมาถามกันเต็มเลยว่าเฮ้ย Mobile Legends แจกจริงปะมีกิจกรรมเยอะไหมมีระบบ support ครีเอเตอร์ไหมจะย้ายมาทำบ้าง ซึ่งแน่นอนว่ามันจะเป็นข่าวดีของวงการ Mobile Legends of the Thailand แน่นอนค่ะทุกคน ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับซินดี้แล้วก็เกม Mobile Legends กันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรบทสรุปของเรื่องราวนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวซินดี้จะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะ แล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย